เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบที่เป็นแบบ
บังเอ้ยนี่บังไว้แทนแทนแทนแคบหม
วางก่อน แคบหมู
ไม่ใช่
มาเดี๋ยวเรามากุ้งไมโครเวฟกันดีกว่า
โอ๊ยไม่เคยทำเลยนะเนี่ย
พี่ก็ยังไม่เคยทำครั้งแรก
มันจะรอดไหมเนี่ยอืมทุกคนส้มตำพี่อร่อยมากเออ
บอกเลยนะคะแซ่บสุดในครอบครัวฟ้าแล้ว
ไม่ถึงส้มตำ
อืม
แบบดูดิดูตรงหัวมันดิทุกคนแบบอืม
อืม
เอาขอกินบ้างดิ
อืม
โอ้ไหนไหนไหนขอกินหน่อยขอกินหน่อยเอากินนี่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 
อะไร
นี่ไงกินด้วยกินด้วยหิวหิว
ไปนอนเธอไปนอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับช่องมาลาโอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่ ดีแล้วโปรโมทให้หนูหน่อย
อยู่กับช่อง umim Channel นะคะทุกคนแล้วก็น้องมาลานะคะอ่ะทุกคนวันนี้นะคะหญิงจะมาทำเมนูนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
ซึ่งเป็นเมนูที่ครอบครัวฟ้านี่ฮิตกันมากๆเลยก็คือ
ส้มตำ
อีกแล้ว
เมื่อวานกินก็คือเขาอยากกินแซ่บๆแล้วคือใส่พริกแบบพริกแห้งอ่ะทุกคนสำหรับพริกแสบคอมาก
แซ่บๆ ไม่ไม่ในวันนี้เดี๋ยวมาแก้ตัววันนี้ขอไปแบบแซ่บๆแบบพอประมาณแล้วกัน
โอเค
แล้วก็มีอันนึงนะคะทุกคนซึ่งเป็นแบบ signature เลย
อุ้ยอันนี้แบบความลับอะความลับอะ
เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องนี้ก่อนคนอาจจะงงใช่ไหมว่าทำไมสีผมมีเป็นแบบนี้
ลาออกจากครอบครัวหัวฟ้าแล้วทุกคน
เอาบ๊ายบาย
<laughs> ใช่กลับก่อน
แล้วเหรอ อ่ะคืออีมนะคะจะฟอกผมแล้วเตรียมทำสีผมใหม่นะคะทุกคน
เอ้ยสีอะไรดี
ถ้าเกิดอยากรู้เป็นสีอะไรก็ติดตามไว้เลยนะคะ
ตามช่องมาลามิวค่ะทุกคนอ่าไม่ใช่
อ่ะ โอเคค่ะทุกคนก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องumim Channel ด้วยนะคะ แล้วก็น้องมาลามิวนะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ถึง สามพัน ไลค์ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบที่เป็นแบบ อ่ะเดี๋ยวให้ดูวางก่อนแล้วกันวางก่อน
บังเอ้ยนี่บังไว้
แอนนาแดน
แทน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 แคบหมูไม่ใช่อ่าอันนี้ของจริงแล้วของจริงแล้วพร้อมยังทุกคนสามสองหนึ่งนี่ค่ะทุกคนของดีกุ้ง
แคบหมู นี่
lobster
ใช่
อ้าวกุ้งอะไร
มันเป็นกุ้งแม่น้ำ
อ้าวไม่ใช่กุ้ง lobster เหรอ
นี่นะคะทุกคนนี้ก็เป็นกุ้งแม่น้ำ size big เลยนะคะทุกคนในนี้คือมีทั้งหมดสองกิโลนะ
โอ้โห ขอกินคนเดียวสี่ตัวเลยได้ไหม
ตบตีกับพี่ก่อน แล้วก็วันนี้นะคะ เรามีกุ้งใช่ไหมคะทุกคนเดี๋ยวเราอ่ะจะมากินส้มตำกับกุ้งยักษ์ยั่วคนในครอบครัวฟ้านค่ะ
วันนี้เราจะมาแกล้ง
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเป็นกุ้งกันเลยนะคะ เราจะทำเป็นอะไรเดี๋ยวทำเป็นเมนูอะไรดีกุ้งไมโครเวฟไหมแล้วก็แบบใส่เนยเข้าไปอย่างนี้นะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยดีกว่าโอเค ทุกคนเรามาล้างกุ้งกันก่อนอันดับแรกนะคะ
นะทุกคนนี่
นี่
โอ้กุ้งตัวใหญ่มากทุกคนแบบจานเลยดูดิสี่ตัว ใหญ่มาก
อันดับแรกคือเราต้องหาอะไรมาขัดอะ
มือไหมมือ
ถ้าเกิดเอามือนี่คือถลอกนะ
<laughs> แล้วมีอะไรขัดไหมอะ
เราไม่มีอะไรขัดเลยอะทุกคนลองล้าง
แม่สีฟันในดีไหม
โอ้โห ถ้าเกิดกินกุ้งก็คงรู้สึกแบบไม่เหม็นแปลกๆเว้ยไม่ใช่หยอกๆมาแล้วเราก็มาตัดกันนะคะทุกคนตัดเรามาตัดกุ้ง
<laughs> เชฟ อิ่มอุ่ม
อืม
อันนี้ไปดูวิธีทำมาจากไหนฮะ
วิธีทำเหรอคะทำเองล้วนๆคือขามันใหญ่มากเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกล้ามมันนะ
ใช่ กล้ามเหรอกล้ามกุ้ง
ตรงคำตรงนี้เขาบอกว่ามีเนื้อด้วยนะ
ใช่แต่มันจะน้อยอะแต่หรือมันก็เยอะหรือเปล่า
นิดเดียวอาจจะมีนิดเดียวอย่างเงี้ย หนวดกุ้งแล้วก็ตัดตรงนี้นะคะทุกคนตัดตัดตัดขามันอะ
แล้วก็เราก็จะตัดแบบนี้ให้ครบสี่ตัวนะคะทุกคน
ใช่
ก็เดี๋ยวเราตัดสี่ตัวแล้วก็ค่อยเจอกันตอนผ่านะนี่ถ้าตัดเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนโหจะใหญ่กว่าจานแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันตอนผ่ากุ้งนะทุกคนอ่าปิดกุ้งหน่อยอ่ากุ้งปิดหน่อยอ่า เลนเปื้อนทีนี้
ทุกคนอิมตัดกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลย
โอ้น่ากินมากทุกคน
ยังแต่ก็เหยียบเท้า
น่ากินมากทุกคนถ้าเกิดย่างมาแล้วใช่ป่ะมันก็จะแบบตรงนี้มันก็อาจจะแบบคนให้คิดภาพออกใช่ป่ะเออคือแบบคิดภาพออกคิดภาพออกนั่นแหละ
<laughs> มาเดี๋ยวเรามากุ้งไมโครเวฟกันดีกว่า
โอ๊ยไม่เคยทำเลยนะเนี่ย
พี่ก็ยังไม่เคยทำครั้งแรก
มันจะรอดไหมเนี่ยหนูเคยเห็นแต่แบบเขาทำอย่างอื่นแบบนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ไมโครเวฟเอ
รอดไหม อันดับแรกเลยก็ต้องมีกุ้งเนยแล้วก็เกลือนิดนึงแล้วกัน
อืมเนยเค็ม
เนยเค็มอะเราไม่ใส่เกลือทุกคนเราจะใส่เนยอย่างเดียว
ใส่เยอะเลยใส่เนยเยอะๆแล้วมันจะหอมมากดูหมดกันวันหมดอายุกันนะพี่อิมต้องซ่อมช่วยแล้วแหละ
อ่ะ ต้องอย่างนี้นะทุกคน
แข็งมากมันอยู่ในตู้เย็นนานเอาแบบสุกซอกทุกมุมเลย มันก็จะละลายเยิ้มลงไป
จะเยอะไปไหมอะ
ไม่ลองลองก่อน
ลองลองก่อนเนาะ เรามาลองผิดลองถูกกันนะคะทุกคนว่าจะได้หรือเปล่า
เจ็ดนาทีนี่คือเสียดายเลยนะ
ไป กุ้งตัวใหญ่มาก
กี่นาทีเนี่ยฮะ
เราจะลองที่ประมาณสามนาทีก่อนสามนาทีพี่คิดว่ายังไงมันก็ไม่ได้หรอก
แต่ลองค่อยๆไม่งั้นถ้าเกิด
ใช่ใช่ใช่
เร็วมันจะแบบมันจะไหม้ โอเคใส่ไป โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมารอตอนมันออกมากันนะทุกคนโอเค
โอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลา
ง่วงมากตอนนี้ทั้งง่วงทั้งหิว
ตอนนี้ ตีสาม
สุด
กุ้งเวฟเสร็จพอดีเลย
นี่ค่ะกำลังจะเตรียมของตำส้มตำค่ะทุกคน น้ำปลาร้าไม่บอกนะว่าใช้ของอะไร
ใช้ของอะไรไม่บอกนะคะ
ไม่บอกสปอนได้นะของยี่ห้ออะไรก็ได้เข้าได้หมดเลย
ตามกินทุกคืนทุกวัน
ใช่ทุกวันเข้าช่องมาดามมิวก็ได้นะ
เออเรามาทำด้วยกัน
แล้วให้พี่อิ่มมาตำให้กินโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนรับประทานอ้าว
ตาลยังไม่ตาย
น้ำตาลไม่เป็นใจ
น้ำตาลยังไม่ตาย
อืมโอเคอะทุกคน ไปเจอกัน
เสร็จเรียบร้อยแล้
โอเคค่ะทุกคนเราจะได้กินแล้วจากที่ทำมานานมาก
ว ประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่
อืม จนทุกคนหลับแล้วทุกคนตอนนี้ก็จะหลับตอนนี้เป็นเวลาตีสามสี่สิบสี่อะทุกคน
โอ้ยไม่เป็นไร
ดูคนอื่นเวลาทำคลิปอะทำคลิปกินเขาจะกินกันตอนเช้าตอนเที่ยง
ตอนเย็นอะไรอย่างนี้นะ
ช่องนี้แปลกใหม่เบรคฟาสต์อาหารเช้าไง
เอออาหารเช้า
อาหารเช้าเป็นอาหารเช้าที่เผ็ดมาก
โอเคทุกคนก็คือตอนนี้นะคนในครอบครัวฟ้าคือไปนอนหมดแล้ว
ใช่
เป็นดิมเมอร์อยู่
ดิมเมอร์อันนี้อะไรอันนี้มันเป็นมันกุ้งที่ละลายแล้วนะทุกคน
ดิมเมอร์อยู่อะพี่ทีมกับฟุกไปนอนได้ ทีแรกว่าจะกินยั่วนะทุกคนน่าจะไม่ได้ยั่วเรามาเป็น
ใช่น่าจะไม่รู้แล้วพอทุกคนไปนอนแล้ว
กินยั่วคนดูเลยดีกว่า
ใช่กินยกคนดูแล้วกันนะทุกคนขอชิมส้มตำฝีมือพี่อิ่มก่อนปกติก็อร่อยอยู่แล้วอะ
ดูไปเลยค่ะ อืม
อืมทุกคนส้มตำพี่อิ่มอร่อยมาก
บอกเลยนะคะแซ่บสุดในครอบครัวปลาแล้ว
เออ ไม่ถึงส้มตำ
อืม
อยากให้ทุกคนได้ลองชิมส้มตำพี่อิ่มมากเลยอะเดี๋ยวเราจะมาชิมกุ้งกันไหมเราว่าตัวเดียวเราก็กินสองคนก็ได้นะ
กินไม่หมดตัวใหญ่เกิน
เอองั้นเราจะให้พี่อิ่มเป็นคนแกะให้เรากินนะเพราะคนนี้ทำเป็นทุกอย่างทุกคนแบบดูดิดูตรงหัวมันดิทุกคนแบบอือ
มา อืม
แล้วเราก็ได้ใส่เนยไปด้วยนะทุกคนนิดนึงเดี๋ยวชิมซีฟู้ด
เสียดายเนื้อกุ้งมันไม่สดนะทุกคนพอดีซื้อมานานซื้อมาสักสองสามวันได้แหละ
เดี๋ยวหนูขอชิมก่อนน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน
น้ำจิ้มซีฟู้ดบอกว่ารีบทำมา
ที่ทำจริงเพราะคนทำจะน็อกคาส้มตำแล้วง่วงนี่เราเดินทางทั้งวันไง
จะน็อก หวานแปลกๆเพราะว่ามะนาวหมด
อืม ซีฟู้ดหวาน อุ้ยแต่หอมเนยมากเลยอะ
ใช่ใช่
ตอนแรกกลัวมันเค็มเพราะใส่เนยเยอะแต่แบบไม่เลยอืม
เราก็จะมากินยั่วคนดูนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน อืม
อืม ทีแรกอะเนื้อมันไม่สุกแล้วแต่มันอร่อยขึ้นเพราะว่ามันมีเนย
อืมใช่
อืมแล้วทีเนี้ย
แต่มันก็อร่อยนะทุกคนกุ้งเวฟไมโครเวฟก็คือรอดนะทุกคน
อืม
อันนี้เราเวฟกันตัวละสามนาทีไหมแต่ต้องดูวัตต์ของไมโครเวฟแต่ละบ้านนะทุกคนอย่างบ้านนี้น่าจะประมาณพันสามบ้านเราปรับไปพันสามไม่แน่ใจเหมือนว่าปรับไว้แปดร้อยหรือพันสามแต่ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจก็ลองเทๆสักนาทีสองนาทีก่อนถ้าไม่สุกก็เข้าใหม่ได้อืม
ทำอะไร
ดูหนังอยู่
นี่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 ดิมดิมดิมนั่งลงนั่งลง กูมีอะไรจะเล่ามันเป็นอย่างนี้ดิมวันนั้นอะ
อืม
ไอ้นี่มันมากใช่ปะมิวมันไอ้นี่มากเลยเนาะ
อืม อืมใช่
อืม
โอ้ไหนไหนไหนขอกินหน่อยขอกินหน่อย เอากินนี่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 
อะไร
นี่ไงกินด้วยกินด้วยหิวหิวหิวยามดึก
ไปนอนเธอไปนอน ไม่หิว อืมอ่าเดี๋ยว
อ่ะ
กินส้มตำไม่แซ่บนะทุกคนมันต้อง
โอ
แต่เกิดใครขี้เกียจล้างมือก็
้ ต้องใช้มือนะครับทุกคน
อืม
เอาขอกินบ้างดิทำรายการใครเนี่ย โอ้
ไม่หนูเองมือหนู
อ๋อ
มือหนูเองพี่อิ๋ม
อ้าวทำไมมิวได้กินน่ะ
เราก็ที่ทำ
อืม
เอาก่อน ดูดิเขาไม่ให้กินเนี่ย คือไปปะวะดูดิกินยงกินยั่วเนี่ย
อืมอร่อยมากเลยน้องมิว
คนเขาก็หิวเป็นนะเออ
ส้มมัน ส้มตำเผ็ดไปนิด เนื้อแบบหอมเนยมากทุกคน หายเรื่องนิ่มยังอร่อยอ่ะดูแล้วกัดตั้งใจทำจะอร่อยกว่าขนาดไหนทุกคน
อืมลอยแล้วตอนนี้ลอยติดติดมาก
ถ้ามีข้าวเหนียวจ้ำจ้ำน้ำส้มตำนะหัว ตอนนี้ไม่ได้อิ่มอะไรจุกน้ำนี่ทุกคนตัวแรกก็หมดไปแล้วนะสำหรับใครที่แบบอยากกินก็ไปซื้อมากินนะอันนี้พี่อิ่มซื้อมาโลเท่าไหร่อ่ะ
แปดเก้าร้อย
อืมก็ถือว่าราคาสูงเลยนะทุกคนแต่ถ้าเกิดนานๆทีกินก็ให้แบบรางวัลตัวเองอะไรเงี้ยทุกคนก็ซื้อมากินได้คนถ้ากินคนเดียวก็ตัวหนึ่งสองตัวก็พอแล้วทุกคนทุกคน
จนเสียงหลง
<laughs> เผ็ดจริง ส้มตำก็อร่อยซีฟู้ดก็อร่อยถูกทุกคนอิ่มแล้วไม่ไหวทุกคนแบบจุกแล้วจริงสองคนสองตัวก็ประมาณคนละตัว
เสร็จไปเรียบร้อยกับเมนูส้มตำกุ้ง
เผ็ดมาก แม่น้ำตัวโต
โอเค
<laughs>
เดี๋ยวคลิปกินคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องสีผมของอุ๋มอิ๋มนะคะ หรือว่าอยากให้อิ๋มทำสีอะไรก็เดี๋ยวอิ๋มอ่ะจะทำโพสต์โพสต์หนึ่งมาให้ทุกคนคอมเมนต์นะคะ แล้วอิ๋มอ่ะจะทำสีผมตามคนดู
อืม
อ่าว่าคนดูอยากให้ทำสีอะไรนะคะ ทุกคนอีกสักประมาณสักสองอาทิตย์ละกัน เพราะว่าตอนนี้พักผมก่อนกัด
กัดผม
ฟอกผมอยู่นะคะ ประมาณสักสองสามอาทิตย์ละกันแล้วอิ๋มจะโพสต์นะคะ ว่าอยากให้อิ๋มทำสีผมอะไรไปเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
อยากให้คลิปไหนอยากกินอะไรก็เม้นมาทุกคน
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะมากินกับพี่อิมเอง
ไม่ไหวแล้ว น้ำตาแตกดู
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
เพื่อความเพื่อความชัวร์
เกือบแล้วเกือบเกือบไปสระผมใหม่แล้ว